วันอยู่บำรุงด่ากราดบังแจ็คเปรียบเหมือนก้อนกรวดในรองเท้าปมแตงโม จากกรณีเมื่อช่วงเช้าของวันที่ 22 พฤษภาคม ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด ได้ออกมาเคลื่อนไหวในโลกโซเชียล เกี่ยวกับประเด็นของแตงโม โดยได้เขียนข้อความลงในเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า เมื่อคืนบังแจ็คไลน์ไปขู่พี่วันอยู่บำรุง ว่าจะเปิดคลิปเสียง ปรากฏว่าในคลับเฮาส์มีคนใช้ไอดีแตงโม เข้าไปเปิดคลิปเสียงพี่วัน เมื่อเช้ามีโอกาสได้คุยกัน พี่วันย้อนดูไลน์เคยส่งเสียงให้แตงโมแบบนั้นจริงๆ หลังจากนี้พี่วันคงจะทำอะไรสักอย่างแน่นอน ซึ่งงานนี้นอกจากจะเป็นการเปิดศึกระหว่างวันอยู่บำรุงกับบังแจ็คแล้ว ยังเหมือนบอกเป็นนัยๆอีกด้วยว่า ใครเป็นคนเคลื่อนไหวโซเชียลของแตงโม ล่าสุดทนายตั้มได้ออกมาเปิดเผยแชทสนทนา ที่อ้างว่าเป็นบังแจ็คส่งข้อความหาวันอยู่บำรุง ในลักษณะข่มขู่บางช่วงบางตอนของการสนทนา มีการระบุว่าบังแจ็คบอกว่ามันมีมากกว่านี้ ผมกลัวป๋าจะไม่มีที่ยืน เราคุยกันดีๆดีกว่า วันอยู่บำรุงบอกว่ามีขู่ด้วยกลัวจัง จะขู่เอาเงินว่างั้น บังแจ็คบอกว่าผมมีตังอยู่แล้วครับ ผมไม่อยากได้เงิน วันอยู่บำรุงบอกว่าต้องการอะไรครับ บังแจ็คบอกว่าผมไม่ต้องการเงิน ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น จะได้ไม่เป็นข่าว ต่อมาวันอยู่บำรุงก็ได้มีการเคลื่อนไหวใน Facebook ส่วนตัว เพื่อชี้แจงกรณีคลิปเสียงที่หลุดออกมาว่า เป็นคลิปเสียงของผมจริงครับ แต่คุยกับน้องโมในไลน์ตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคม 2021 และคุยกันเรื่องที่น้องแตงโมถูกแบล็กเมล์ครับ น้องมาปรึกษาผมไม่ได้เกี่ยวกับคดีน้องแตงโมเสียชีวิตแต่อย่างใดทั้งสิ้น นอกจากนี้ยังได้คอมเมนต์ในโพสต์ของทนายตั้มที่พูดถึงเรื่องนี้ด้วย บวยหัวคัง ซึ่งเป็นคำผวน จากนั้นทนายตั้มก็ได้มาตอบกลับคอมเมนต์ว่าไมเกรนขึ้นไหมครับ เจ้าตัวก็บอกว่าน่ารำคาญมากครับ เหมือนก้อนกรวดในรองเท้า เรียกได้ว่าไม่มีใครกลัวใคร งานนี้ถือว่าเป็นมวยถูกคู่จริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลจากคมชัดลึกขอบคุณค่ะ